โอ้ มือไม้สั่น คำสั้นๆเพียงสามคำของแอฟทักษอร ทำเอาสั่นทั้งไอจี เรียกได้ว่าเป็นนางเอกที่สวยหวาน ออร่าผู้ดีพุ่งมาแต่ไกล สำหรับนางเอกลุคนางฟ้าอย่างแอฟทักษอร คุณแม่คนสวยของน้องปีใหม่ ถึงแม้อายุจะปาเข้าไปเลขสี่แล้วก็ตาม แต่นับวันยิ่งดูเด็กลงและสวยใสกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ แต่ละรูปแต่ละชุดที่สาวแอฟโพสต์มาให้แฟนๆได้ติดตามกันนั้น บอกเลยว่าสวยแซ่บทุกลุคจริงๆ เรียกว่าพอเปลี่ยนลุคทีก็สร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆได้ไม่น้อยค่ะ และล่าสุดสาวแอฟได้โพสต์ภาพในลุคสุดเฟียส ที่ดูเท่แล้วก็แปลกตาไปอีกแบบ ทำเอาแฟนคลับแฟนละครเข้ามากดไลค์กันรัวๆเลยล่ะค่ะ แต่ที่เด็ดกว่าภาพก็คงจะเป็นแคปชั่นที่แม่เขียนเอาไว้ว่า วัดปะล่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย